อีคิวอีคิวอีคิว stand by อ้าว
สวัสดีครับเด็กๆ ครูพี่อาเทอร์นะครับ จากเพจกวดวิชาครูพี่อาเทอร์ติวเตอร์ชลบุรีครับ สำหรับวันนี้นะครับ ข้อวิทยาศาสตร์นะครับใน part ชีววิทยา ใครที่ชอบระบบต่างๆ ในร่างกายรวมทั้งสิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับ และพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ
อ่าโอเค สรุปของเรื่องเซลล์นี้นะครับ จะมีความแตกต่างนะครับของเซลล์พืช เซลล์สัตว์ เซลล์พวกกลุ่มของโปรแคริโอตและก็ยูแคริโอตหรือการเรียนรู้เรื่องกล้องจุลทรรศน์นะครับ รวมทั้งประวัติและที่มาของเซลล์ ในหน้านี้คือกล้องจุลทรรศน์นะครับ ในกลุ่มของแบบใช้แสงนะครับ จะมีความแตกต่างก็คือใช้แสงจะมีลำแสงธรรมดา แล้วก็ส่วนกล้องจุลทรรศน์แบบอิเล็กตรอนจะมีลำแสงอิเล็กตรอนส่องผ่าน ส่วนเลนส์ในกล้องใช้ใช้แสงใช้เลนส์แก้วนะครับ ส่วนอิเล็กตรอนใช้เลนส์แม่เหล็กไฟฟ้านะครับ ตัวกล้องนะครับจะมีอากาศ ส่วนอิเล็กตรอนจะเป็นแบบสุญญากาศนะครับ ภาพที่ได้นะครับ อันนี้ข้อสอบบ่อยนะ ภาพเสมือนหัวกลับสำหรับกล้องแบบใช้แสงทั่วไป ส่วนอิเล็กตรอนจะเป็นภาพจริง แต่ต้องฉายขึ้นไปบนจอรับภาพนะครับ ส่วนแบบใช้แสงจะเป็นสีธรรมดาหรือสีย้อม ส่วนอิเล็กตรอนเนี่ยข้อจำกัดก็คือจะเป็นภาพขาวดำนะครับ แบบใช้แสงจะสามารถส่องดูด้วยเซลล์หรือว่าสิ่งมีชีวิตที่มีหรือไม่มีชีวิตก็ได้ ส่วนอิเล็กตรอนไม่มีชีวิตเท่านั้นนะครับ กำลังขยายสูงสุดของแบบใช้แสงคือ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย เท่า ส่วนอิเล็กตรอนได้ถึง ห้าแสน เท่าเลย ดังนั้นนะครับ กล้องใช้แสงนะครับ ด้วยความที่กำลังขยายต่ำกว่า ถูกไหมครับ ดังนั้นวัตถุที่เราส่องได้เนี่ยก็จะมีขนาดที่เล็กนะครับ น้อยกว่าของแบบอิเล็กตรอนได้เพียงแค่ ศูนย์จุดสอง ไมโครเมตร ส่วนแบบอิเล็กตรอนนะครับได้ถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้า ไมโครเมตร หน่วยของมันก็คือไมโครเมตรคือ สิบกำลังลบหก เมตรนะครับ ไมโครตรงนี้นะครับก็คือ สิบกำลังลบหก เมตรนะ จำไว้นะครับทุกคน ก็คือเอา หนึ่ง หารด้วยล้านส่วนนะครับ แล้วก็ใส่หน่วยเป็นเมตรนะ อีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องรู้นะครับ เรื่องของกำลังขยายของกล้องนะครับ ก็คือเราหาได้จากกำลังขยายของเลนส์ใกล้ตา คูณกันกับกำลังขยายของเลนส์ใกล้วัตถุ เน้นย้ำนิดนึง บางข้อสอบนะครับ จะไม่ให้กำลังขยายของเลนส์ใกล้ตามา เราต้องรู้นะครับเองว่าอาจจะเป็นทั้งหมดนะครับ สิบ เท่านะครับ แต่ถ้าเขาให้มาก็ใช้ที่ที่โจทย์ให้มาได้เลย ส่วนกำลังขยายของเลนส์ใกล้วัตถุเราจะต้องปรับด้วยปรับที่กำลังขยายต่ำไปสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในส่วนของเซลล์และส่วนประกอบของเซลล์บ้าง เซลล์ที่มีขนาดใหญ่เช่นเซลล์ไข่ของนกกระจอกเทศ เซลล์ที่มีขนาดเล็กเช่นเซลล์แบคทีเรียของไมโครพลาสมานะครับ มาดูตรงนี้นิดนึง โปรแคริโอตแปลว่าอะไรครับ โปรแปลว่าก่อนนะครับ เรียนภาษาอังกฤษกันนิดนึง แคริโอตแปลว่านิวเคลียส ดังนั้นโปรแคริโอตแปลว่าอะไร แปลว่าก่อนที่จะมีนิวเคลียสแสดงว่ามันมีนิวเคลียสที่แท้จริงหรือยังครับ ยังไม่มีนะครับ แต่ U U is true แปลว่าแท้จริงนะครับ ดังนั้นนะครับ karyote ก็เหมือนเดิมก็คือนิวเคลียส ดังนั้น eukaryote is mean แปลว่ามีนิวเคลียสที่แท้จริงแล้วนะครับ ดังนั้นความแตกต่างแน่นอนเราก็จะรู้แล้วว่า pro แปลว่าก่อน แสดงว่าวิวัฒนาการที่ต่ำกว่า แต่ถ้ายูแคริโอตจะมีวิวัฒนาการที่สูงกว่านะครับ ในความแตกต่างนะครับ โปรจะไม่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียส ส่วนยูแคริโอตจะมีเยื่อหุ้มนิวเคลียสอันนี้ดาว เจ็ดสิบเจ็ด ล้านดอกไว้นะครับ อันนี้สำคัญมากๆนะครับ นี่คือเกณฑ์ในการจำแนกโปรกับ U คือเยื่อหุ้มนิวเคลียสนะครับ ไม่ใช่เยื่อหุ้มเซลล์นะ เยื่อหุ้มนิวเคลียสนะครับทุกคน ต่อไปนะครับ ขนาดของไรโบโซมก็คือ เจ็ดสิบ เอส ส่วนยูแคริโอตจะเป็น เจ็ดสิบ และ แปดสิบ เอส นะครับ สารพันธุกรรมจะอยู่ล่องลอยทั่วไปในโปรแคริโอต แล้วก็ยูแคริโอตก็จะมี ไปรวมกับโปรตีนฮิสโตนกลายไปเป็นเส้นของ ดี เอ็น เอ และฟอร์มเป็นโครโมโซมต่อไปนะครับ ออร์แกเนลนะครับของโปรแคริโอตก็จะมีไรโบโซม ส่วนยูแคริโอตจะมีครบทุกอย่างเลยนะครับ ในกลุ่มโปรนะครับ ถ้าเป็นแบคทีเรียแล้วก็อาร์เคีย กลุ่มของผนังเซลล์ของแบคทีเรียจะเรียกว่าเปปทิโดไกลแคน ส่วนผนังเซลล์ของอาร์เคียจะเป็นไกลโคโปรตีนนะครับยูแคริโอตในกลุ่มของพืชนะครับ จะมีผนังเซลล์กลุ่มที่มีผนังเซลล์คือพืชนะครับ จะมีสารที่เรียกว่าเซลลูโลส ส่วน fungi หรือเห็ดราพวกนี้จะเป็นสารที่ชื่อว่าไคติน ทั้งสองกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มของคาร์โบไฮเดรตทั้งคู่นะครับ คาร์โบไฮเดรตโมเลกุลใหญ่ ต่อไปนะครับตัวอย่างของสิ่งมีชีวิตนะครับ ถ้าเป็นโปรจำง่ายๆเลยครับทุกคนก็จะเป็นกลุ่มของ สอง บี บี หนึ่ง คือ B back นะครับ บี สอง คือ B blue green algae นะครับ ก็คือสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินนะครับ เอาใหม่ครับ โปรแคริโอตมี สอง บี บี หนึ่ง คือแบคทีเรีย B ที่สอง ก็คือ blue green algae นะครับ สาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินนั่นเอง นอกนั้นก็จะเป็นยูแคริโอตหมดเลย เริ่มตั้งแต่กลุ่มของ fungi เป็นต้นไป ลองตอบกันดูซิว่าเซลล์พืชหรือเซลล์สัตว์ที่มีลักษณะเป็นกลมๆ หรือรีๆ เซลล์สัตว์ เพราะว่าเซลล์พืชจะมีลักษณะเหลี่ยม เพราะมีผนังเซลล์ล้อมรอบนะครับ ดังนั้นถ้าถามว่าออร์แกเนลใดที่อยู่นอกสุดของเซลล์พืชก็ต้องเป็นผนังเซลล์ เซลล์พืชนอกสุดเป็นผนังเซลล์หรือ cell wall นะครับ แต่ว่านอกสุดของเซลล์สัตว์คือเยื่อหุ้มเซลล์ เพราะไม่มีผนังเซลล์หุ้มนะครับ เพราะว่าดังนั้นทำให้รูปร่างของเซลล์พืชนะครับ มีความชัดเจนหรือเป็นเหลี่ยมรูปเหลี่ยมมากกว่านะครับ แวคิโอของเซลล์พืชจะมีขนาดใหญ่ เพราะว่าจะทำหน้าที่ในการกักเก็บน้ำหรือสารต่างๆ มองให้เป็นตรรกะก็คือพืชไม่สามารถที่จะเดินหาน้ำกินได้เหมือนกับสัตว์ ดังนั้นการที่วิวัฒนาการของเขาคือต้องมีแวคิโอขนาดใหญ่เพื่อกักเก็บน้ำไว้ถูกไหมครับ กักเก็บไว้เพื่อใช้ในตามที่เขาต้องการ แต่ถ้าสัตว์เนี่ย หิวเมื่อไหร่ก็เดินไปหาน้ำกินได้ถูกไหมครับ ดังนั้นก็คือไม่จำเป็นจะต้องเก็บ vacuole หรือว่ามีเอา vacuole ขนาดใหญ่ดังนั้นมีขนาดเล็กนะครับ หรืออาจจะไม่มีในกลุ่มของเซลล์บางเซลล์ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือส่วนที่เป็นเซลล์พืชจะต้องมี keyword ของเซลล์พืชนะครับเป็น สาม C นะครับ C แรกคือ cell wall คือผนังเซลล์นะครับ C ที่ สอง คือคลอโรพลาสต์นะครับก็คือใช้ในเรื่องของการสังเคราะห์แสงนะครับก็คือสร้างอาหาร แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่เรียกว่า central vacuole นะครับ central vacuole คือเป็นนี่ไงครับทุกคนใหญ่ไหม ใหญ่มากๆ เพราะว่าจะต้องมีนะครับขนาดใหญ่เพื่อกักเก็บน้ำหรือสารต่างๆ ส่วนสัตว์นะครับให้จำว่าลายเซ็นนะครับทุกคน สัตว์ทุกคนเวลาไปธนาคารเป็นไง เขาให้เซ็นยิกยิกยิกนะครับ ลายเซ็นก็คือมาจากคำว่าอะไรบ้าง ลายเซ็นก็คือไลโซโซมนะครับ และอีกตัวหนึ่งก็คือเซนทริโอนะครับทุกคนโอเค หัวข้อต่อไปคือการลำเลียงสารนะครับผ่านเยื่อหุ้มเซลล์สองอย่าง การที่ลำเลียงสารแบ่งออกเป็นสองอย่างก็คือลำเลียงสารแบบไม่ใช้พลังงานกับลำเลียงสารแบบใช้พลังงานครับ ไม่ใช้พลังงานก็คือจะเป็นกลุ่มหลักๆที่เรารู้กันบ่อยๆ ก็คือเรื่องของการแพร่และการออสโมซิสครับ การแพร่นะครับหรือ diffusion คือการเคลื่อนของสารจากเข้มข้นมากไปเข้มข้นน้อย เช่นการที่เราฉีดสเปรย์น้ำหอมนะครับ เดี๋ยวมันก็ฟุ้งกระจายไปทั่วห้อง หรือการที่เราหยดสีแดงลงไปในแก้วน้ำนะครับ แล้วสีแดงก็ค่อยๆ กระจายทั่วแก้ว นี่ไงครับคือตัวอย่างของการแพร่แบบง่ายๆเลย ต่อไปคือการออสโมซิสนะครับ ออสโมซิสคือการแพร่ของน้ำนะครับ จากน้ำมากไปน้ำน้อย หรือเจือจางไปเข้มข้นนะครับ แต่ keyword สำคัญก็คือต้องผ่านเยื่อเลือดผ่านด้วยนะทุกคน ดังนั้นอย่าลืมตรงนี้นะครับ ข้อที่สองนะครับคือการลำเลียงสารแบบใช้พลังงาน ก็คือ active transport แต่ว่าพี่อยากจะให้จำตัว A ตรงนี้นะครับ ก็คือมันคือ เอ ที พี ด้วย เอ ที พี คือพลังงานที่เซลล์ใช้ในกิจกรรมต่างๆ ดังนั้นคือการที่เราต้องใช้พลังงานหมายความว่าอะไร หมายความว่าเราจะต้องผลักนะครับสารที่มีความเข้มข้นอยู่น้อยเนี่ยไปที่มาก คือคือเหมือนเราจินตนาการอยู่ในคนเต็มรถอะแต่เราอยากจะเข้าไปข้างในรถนั้นให้ได้อะต้องทำยังไงครับทุกคน ต้องใช้พยายามต้องใช้พลังงานมากๆนะครับ ซึ่งตัวอย่างของมันก็คือการแพร่ของเป็นของการที่การหลั่งของเอนไซม์หรือการหลั่งฮอร์โมน รวมทั้งการที่เคลื่อนของประจุต่างๆด้วยนะครับ ส่วนประเภทของออสโมซิสนะครับจะมีสารละลายอยู่ สาม ประเภทก็คือ hyper hypo iso มาดูคำว่า hyper ก่อนแปลว่าสูงนะครับ เหมือนเราเอาเซลล์ลงไปในสารละลายที่มีความเข้มข้นสูงเป็นไงครับทุกคน สารละลายที่มีความข้นสูงนะครับ แปลว่าน้ำน้อยทำให้เซลล์ของเรามีการออสโมซิสน้ำออกทำให้สุดท้ายแล้วเซลล์เหี่ยว ส่วน hypo Hypo จะว่าตัวฮิปโปเป็นไงลูกฮิปโปตัวใหญ่ๆ hypo แปลว่าต่ำนะครับ สารละลายที่มีความเข้มข้นต่ำแสดงว่าน้ำมากก็เลยมีการออสโมซิสเข้าไปนะครับ การออสโมซิสเข้าไปในเซลล์นะครับทำให้เซลล์สัตว์นะครับแตกได้เพราะไม่มีผนังเซลล์ แต่เซลล์พืชจะมีภาวะเกิดความเต่งนะครับ เกิด turgor pressure นะครับ เกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นก็จะทำให้เซลล์เต่งเพราะเขามีผนังเซลล์ช่วยในการควบคุมอยู่นะครับ ส่วน isotonic คือความเข้มข้นข้างในและข้างนอกเซลล์เท่ากันดังนั้น การเปลี่ยนแปลงจะไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นเซลล์ก็ยังคงรูปอยู่ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ แล้วก็ฝากเอาไปติวเพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อตัวเองและก็คนอื่นนะครับ วันนี้บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ